นี่นะคะคุณผู้ฟังอีกทีหนึ่งบังเอิญว่า เจอ เจอ เจอหมากระเป๋าไม่ใช่ เจอน้อง เจอหนู เจอหนูว้ายไม่ใช่แล้วนะคะ อูอูดิ้นมากเลยอ่ะ อูตัวเล็กมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าตัวเท่านี้แค่มือ เฮ้ยจริงเหรอคะ นี่นี่ใส่กางเกงด้วยอุ้ยเก่ามากเลยอ่ะ พยายามจับนิ่มมากนะคะ นี่เขาใส่กางเกงน่ารักมากชิวาว่า อันนี้ สองเดือนนะคะ น่ารักมากเลย ดูกล้องด้วย เล่นกล้องด้วย เน่เป็นไงตาโตแล้ว ชื่อน้องแตงโมนะคะ มีลูกค้าโตข้างๆเขาเลี้ยงเอามาด้วย ก็เลยขอเขานะคะถ่ายคลิป เอออยากไปบ้างอะแต่ว่า ขอไปพันธุ์อื่นอะ พันธุ์อะไรอะที่มันชอบตัดหัวแบบตัดเป็นสิงโตอะ พุดเดิ้ลมะไม่ใช่ ที่หัวมันจะเป็นสิงโตอะ ตัดทรงสิงโตอะ เอาละขอลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอไปเล่นน้องหมาก่อนบ๊ายบาย ว้าว